โอเคครับ วันนี้มี หมวกกันน็อกใบใหม่มารีวิวอีกแล้ว เป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบสำหรับ ใช้ซื้อแกง เป็นหมวกเปิดหน้านะ เขาเรียก เปิดคางอ่ะ เออ คือ จะไม่ใช่แบบ full face ที่จะเป็นเต็มใบนะ อันนี้เป็นครึ่งใบ ก็เป็นของ nhk นะครับ รุ่น S วัน Pro gp หรือ gp Pro นี่แหละ เออ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงซื้อหมวกใบนี้มาใช้ซื้อแกง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมีคำตอบสำหรับใครที่หารีวิวหมวกตัวนี้อยู่นะ มา มาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ย้ำอีกทีตัวนี้เป็น หมวก nhk นะ nhk เนี่ย สัญชาติของ อินโดนีเซียนะ ประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆกันนะ ซึ่งไอเปิดคางใบเนี้ย nhk ยี่ห้อเนี้ยผม เห็นพวกนักท่องเที่ยวมาเลเซียใส่กันเยอะนะ ตอนที่มาเที่ยวสงขลาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็น เค วาย ที กับ nhk ซึ่งเป็นครึ่งใบนะที่ มาเลชอบใส่กัน คือเขาไม่ค่อยชอบใส่เต็มใบ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ใส่เต็มใบกัน ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นครึ่งใบนะ น่าจะส่วนหนึ่งเพราะว่าเขามาเที่ยวกับพวกทริปรถเล็กอะไรเงี้ย แต่มันเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่นะ ในตลาดอินโดกับมาเล ในไทยก็ยังพอมีคนใส่อยู่บ้างนะ มันมีทั้งเต็มใบแล้วก็ครึ่งใบด้วยนะ ก็ หลายๆคนน่าจะเคยผ่านตามาบ้าง แล้วก็โจทย์ใบนี้สำหรับผมนะครับ คือจริงๆอ่ะ ผม ผมไม่ได้จะเอามา ใช้ซื้อแกงอะไรเลย แต่ว่าไปสะดุดตากับลายมันอะทุกคน ลายมันโคตรสวย ใบนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมซื้อมาเพราะว่าลายมันสวยจริงๆ คือเห็นปุ๊บแล้วแบบถูกใจปั๊บ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ไง แบบลายสวยเกินสำหรับผมนะ ปกติผมจะหาคำตอบให้ตัวเองนะว่าจะซื้อหมวกมาใบหนึ่งซื้อมาเพื่ออะไร เออ ต้องมีจุดประสงค์ในการใช้งาน แต่ว่าใบเนี้ย ซื้อเพราะลาย คือลายมันสวย แต่ว่าส่วนตัวก็อยากได้ หมวกครึ่งใบมาเอาไว้ใช้ซื้อแกงอยู่แล้วนะ เพราะว่าใบเก่าที่ใช้เป็น ไอ ดี Venom อันนั้น สาม ปี สอง ปี สาม ปีแล้ว มันก็เสื่อมไปตามสภาพนะ ราคา พันสองร้อย อ่ะ เออ ซึ่งมันถูกกว่า อันนี้ อันนี้ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย นะ เป็นลายนักแข่งนะครับ ถ้าใช้โค้ดลดก็ลดได้อีก สรุปก็คือเหตุผลที่ซื้อมาเนี่ย เพราะว่าลายล้วนๆเลย มันจะเป็นลายของ นักแข่ง โมโตทรี นะ ชื่อโบเบนสนีเดอร์นะ เป็นลายอย่างเงี้ย ผมเห็นแล้วแบบมันอะไรมันแฟนตาซีขนาดนี้วะลายมันเนี่ย มันเป็นลายเมืองกังหันลม อะไรอย่างเงี้ย เป็นรูปเมืองกังหันลมประมาณนั้น แล้วก็มีเบอร์หกสิบสี่ข้างหลังนะครับ มีโลโก้อะไรเขาก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเขียนชื่อรุ่นนะ S วัน gp Pro ตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับสำหรับคนหัว ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด เซน เออ น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบ ห้าสิบ กรัมนะ ได้มาตรฐานของมอกแล้วก็ อี ซี อี มานะ อืม shell หมวกมันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อยู่กลางๆ นี่ ผมว่ามันก็แอบดูเหมือนจะเล็กนะ แต่พอใส่เนี่ย คือช่วงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ย ที่แก้มมันดูเล็กๆ มันจะดูบีบๆนิดนึง แต่พอใส่ไปแล้วภายในนวมเนี่ย มันค่อนข้างจะใหญ่ใส่สบายนะ เอามาไล่ option กันก่อน ใบนี้มันเป็นครึ่งใบเปิดคาง เพราะฉะนั้น option มันก็จะไม่ได้มีพวกรูระบายลมอะไรเยอะนะ ซึ่งมีข้างบนนะ มีข้างบนสองรูนะครับ เป็นลักษณะของการกดเพื่อเปิด เปิดปิดโดยการกด อันนี้เปิด อันนี้ปิดสองข้างเลย เหมือนกัน สองช่องเล็กๆนะ ไม่ได้ต้องการลม flow อะไรมากมาย แค่ให้มีผ่านมาบ้าง เพราะว่าหมวกแบบนี้มันลมมันเข้าเยอะอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมาออกรูด้านหลังสปอยเลอร์ตรงนี้ ช่องลมมีแค่สองช่องนะครับ ชิวหน้าจริงๆของเดิมมันมาเป็นชิวใสแบบนี้นะ แต่ว่าผมอดใจไม่ไหวไง ชิวใสมันแสบตา ก็เลยเอาซื้อชิว smoke มานะ เพิ่มประมาณหกร้อยบาทนะสำหรับชิว smoke ถ้าใครสนใจจะซื้อเพิ่ม แต่ว่าต้องหาร้านหน่อย เพราะว่าของอาจจะขาดอยู่บางร้านนะ งานงานไทยงานแท้นะ แต่ถ้างานอินโดก็ต้องดูเป็นร้านๆไปนะ ต่อไปก็มีแผ่น อ่าไม่ใช่เขาเรียกว่าหมุดยึดเนี่ย pin lock เอาไว้ใส่อะไรที่คุณอยากใส่อย่างเช่นแผ่นกันฝ้าหรือว่าแผ่น tear off อะไรเงี้ย มีหมุดมาให้ตรงนี้นะ สี smoke สำหรับชิวหมวกผมว่ามันก็ทึบๆนะ อันนี้ขนาดเป็น light smoke นะ ก็คือเป็น smoke ใส คือพอออกแดดเนี่ย มองมองเกือบไม่เห็นหน้าคนขับอะเวลาผมส่องกระจกอะนะ คือคนอื่นจะมองเห็นเราแค่ลางๆ ถ้าไม่ได้โดนแดดส่องจังๆอะจะมองไม่เห็นหน้า ผมถือว่ามันทึบสำหรับคำว่า light smoke พอใช้ตอนกลางคืนเนี่ย มันก็พอจะมองเห็นทางอยู่บ้าง แต่ว่า แต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันแอบมืดไปนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่ามันควรจะสว่างกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร มันก็ยังมองเห็นอยู่ เออ อาจจะต้องรอตาสายตาปรับสภาพนะสำหรับชิว smoke ถ้าใครจะซื้อมาใช้งานตอนกลางคืน กลางวันไม่มีปัญหาสบายตามาก เพราะว่าเขามีแว่นมาให้นะครับ นี่แว่นกันแดดภายในนะ ก็กันแสงกันแสงได้ดีในระดับกลางๆนะ คือไม่ได้ทึบเกินจนมืด หรือว่าไม่ได้สว่างเกินจนแสบตาอะไรเงี้ย อยู่กลางๆ ถือว่าโอเค แว่นลงมา เต็มตาพอดีไม่ได้เหลือนะคือแบบลงมากำลังพอดีอะ ถ้าถามผมผมให้ครึ่งครึ่งอะคือมันไม่ได้ลงมาจนชิดเกินแต่ก็ไม่ได้แบบ สั้นเกินเตี้ยเกินอะไรอย่างเงี้ย กำลังดีกำลังดีสำหรับการใช้งานแว่น เปิดปิดแว่นตรงนี้นะครับยกขึ้นยกลงลักษณะของการใช้งานแว่นมันจะเป็น ดันลงเพื่อเอาแว่นลงและดันขึ้นเพื่อเอาแว่นขึ้นคือบางแบรนด์เนี่ย ทำขาแว่นตรงเนี้ยที่เปิดแว่นมาเป็น ดันลงแล้วแว่นขึ้นดันขึ้นแล้วแว่นลงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือจะเป็นดันขึ้นแว่นขึ้นดันลงแว่นลงตามแว่นเลยนะ ฟีลลิ่ง แว่นกันแดดดีนะเปิดปิดมันดูแบบมันดูแพงอ่ะ มันไม่ได้ดูก้องแก๊งอ่ะคือมันลงมาแบบลื่นๆดูมีน้ำหนักนะ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันมันดู มีน้ำหนัก ไม่กองแก๊งไม่ขี้เหร่เลย เออทำได้ดีทำได้ดี ชิวก็เหมือนกันนะเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย มีระดับหลายระดับให้เลือกนะแก๊กแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน มันมั่นคงอ่ะ มันไม่ค่อยมีเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งอะไรตามกลไกชิวอย่างเงี้ยมันดูเงียบๆดูมีราคาดีสมราคาคุ้มค่ากับ ค่าตัว สองพันห้าร้อย โดยประมาณนะ ต่อไปก็หมวกใบนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับแล้วก็ไม่รองรับการใส่แว่นสายตาหรือแว่นกันแดด ติดตั้งบลูทูธเดี๋ยวให้ดู มีเว้าหูมาให้นะผมว่ามันเว้ามาค่อนข้างจะเยอะเลย ในนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะบลูทูธนี่ นี่เห็นไหมทุกคนตรงนี้นะฮะ คือเขาเว้าหูมาให้ค่อนข้างใหญ่นะผมว่าเนี่ยตรงเนี้ย ข้างในตรงนิ้วโป้งนะ ช่องสำหรับหูผมว่าใหญ่ดูดิ กว้างเลยอะ ช่องค่อนข้างกว้างครับสำหรับใครหูใหญ่ก็สบายอะคือช่องมันใหญ่มากที่เขาเว้าหูมาให้เนี่ย มันเป็นหมวกที่ใส่สบายนะ แล้วก็เสียบไมค์ตรงนี้นะครับไมค์จะใช้เป็น ก้านแข็งนะสำหรับหมวกเปิดคางอย่างนี้ สายรัดคางเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ดู ดูกิ๊บล็อกเขาดิผมว่าดูดีนะ ลักษณะแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นในหมวกใบหลักพันต้นๆนะ มันจะเป็นแบบ คือปกติที่ผมเห็นมันจะเป็นสีดำเรียบๆเหมือนเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ดูจะเป็น ดูดีอ่ะเขาทำสีมาหรือทำอะไรมาเนี่ยดูดีแล้วก็มีอันนี้เป็นยางซิลิโคนหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะ น่าจะ เอาไว้แบบจับแล้วให้มัน feeling ดีมั้งเวลาเราใช้งานล็อกอะนะ แล้วก็ช่วยกันเวลาที่แบบ แนบกับคางด้วยตอนเราล็อกปุ๊บแล้วก็อันเนี้ยอยู่ข้างใต้คางใช่ไหมผมว่าอันนี้มันน่าจะช่วยในการที่ไม่ให้คางเราเนี่ยไปโดนไอ้ชิ้นตรงเนี้ยแล้วมันจะรู้สึกทิ่มแทงอะไรอย่างเงี้ย มีห่วงอันนี้มาให้นะเอาไว้แขวนใต้เบาะแต่ว่าผมลองเอาไปแขวนใต้เบาะเวฟร้อยสิบเนี่ยมันแขวนไม่ได้นะมันสั้นเกินผมก็เลยต้อง ดี ไอ วาย พวงกุญแจแขวนไปก่อนนะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปเก็บงานนะ ลักษณะประมาณนี้นะครับจะรัดใต้คางแล้วก็แผ่นรองตรงเนี้ย แผ่นรองสายรัดคางมาให้ก็ ถือว่ายาวนะคือเต็มเลยอะตอนใส่ใช้งานเนี่ย รัดเต็มคางเลยนุ่มสบาย ดูดีดูดี ยังไม่มีอะไรจะตินะสำหรับใบนี้ <laughs> เท่าที่ดูมาคือมันดูดีอะ ผมไม่เคยซื้อแบรนด์ NHK มาก่อนนี่คือใบแรกในชีวิต แล้วก็ไม่คิดว่าจะประทับใจขนาดนี้ถือว่าดี ดีมาก ต่อไปมีอะไรอีก ออปชันน่าจะหมดแล้วนะเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับหมวก เปิดคางใช้ในเมืองทั่วไป มาดูนวมภายในดีกว่า นวมภายในนะครับถอดซักได้เป็นสามชิ้นทั่วไปนะดูเขาทำ texture ดูลายเดี๋ยวให้กล้องโฟกัส นี่ดูลายนวมเขาสิ เออมันจะมีเหมือนเป็นสีแดงๆชมพูแก่ๆอะไรเงี้ย นวมหนานุ่มดีนะ เนี่ยดูนุ่มๆดี ใส่สบายนะสำหรับผมที่รอบหัวประมาณห้าสิบแปดเซนนะครับ ใส่คือมันเป็นความสบายกำลังดีกระชับกำลังดี ไม่ได้รู้สึกว่ามันบีบหัวมากเกินไปหรือหลวมเกินไป แก้มตรงเนี้ยมันจะมาบีบประมาณกระพุ้งแก้มด้านข้างๆแก้มนะจะไม่ได้ยื่นยาวมาใกล้ปากมาก เวลาใส่มันก็จะแบบ รู้สึกมุมมองมันดีด้วยนะ คือพอไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้ามาใกล้สายตาหรือแบบมาบังสายตามันทำให้มุมมองมันเคลียร์นะ อันนี้บีบแก้มกำลังดี fitting หมวกดีนะ feeling ดีมาก แต่มีข้อตินิดนึงเรื่องนวมคือข้างในทุกคนเห็นไหม ข้างในลึกๆตรงนั้นอ่ะ มันจะมีบางจุดที่เวลาเรากดเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตาข่ายเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู ตรงตาข่ายข้างในเนี่ย คือมันบางอ่ะตรงนี้มันไม่ได้มีนวมมารองรับเนอะบางครั้งเวลาผมกดหมวกลงแบบเวลาใส่ใช่ไหมแล้วลองขยับขยับกดหัว กดหมวกลงเนี่ย หัวมันจะไปโดนตรงเนี้ยแล้วมันรู้สึกเหมือนมันจะเจ็บเจ็บนิดนึงนะทำให้ไม่สามารถจะแบบ กดน้ำกดน้ำหนักหมวกลงมา มาบนหัวได้เยอะอะคือ ใส่แล้วแบบเน้นใส่สบายนิ่มๆไปนะ เออเพราะว่าพอกดหัวปุ๊บเรารู้สึกเหมือนมันจะโดน โดนอันเนี้ยมาโดนหนังหัวมาโดนบริเวณหัวทำให้รู้สึกเจ็บนิดนึงด้านข้างตรงนี้นะที่มันเป็นตาข่ายตรงเนี้ย ตรงอื่นไม่มี ความรู้สึกอะไรผิดแปลกนะผมชอบ fitting นวมมากใส่สบาย ควรค่าแก่การเป็นหมวกซื้อแกงนะครับสำหรับใบนี้นะ ต่อไปก็ feeling การใช้งานแล้วกันนะ feeling การใช้งานจริงๆผมใช้ใช้งานมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งอาทิตย์กว่าละ พยายามเก็บข้อมูลนะทั้งรถเล็กแล้วก็รถใหญ่ รถเล็กเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยคือมันเหมาะที่สุดสำหรับการใช้กับรถเล็ก ใช้ในเมืองทั่วไป daily use ทุกวันสบายมากใช้งานได้ดีมาก เพราะมันใส่สบาย ลมเข้าดีลม flow ดีนะไม่มีข้อติอะไรเลยสำหรับ ใช้งานทั่วไปกับรถเล็ก ก็เลยลองไปใช้รถใหญ่ดูนะฮะกับ Ninja หกห้าศูนย์ ที่ความเร็วผมว่าความเร็วประมาณสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคนะ ไม่ได้ส่าย คือถ้าหันหน้าตรงๆนะไม่ได้ส่ายไม่ได้รู้สึกว่าหมวกมัน ดึงหรือส่ายอะไร แต่ว่าในคลิปที่ผมไปทดสอบมาที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะ เป็นวันเนี้ยฝนมันตกเนอะที่ถ่ายคลิปแบบฟ้ามืดครึ้มแล้วก็ลมแรงทั้งวันนะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีบ้างที่มันเป็นเสียงลมของลมที่มันตีสวนมานะแต่ผมก็พยายามแยกนะว่าอันไหนคือเสียงลมที่มันเป็นลมพายุกับเสียงลมที่ มันเป็นลมแบบเข้ามาในหมวกอะ ก็จากที่ลองใช้งานกับ Ninja ดูนะผมว่าความเร็วที่เหมาะสมก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆใบนี้ผมว่ามันได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะสำหรับการขับแบบ หันหัวหันหน้าไปตรงๆอะ ถ้าเกิดเราลองหันข้างดูเนี่ยมันจะเริ่มส่ายตั้งแต่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว คือนวมมันไม่ได้กระชับบีบแก้มบีบหัวมากไงมันก็เลย จะส่ายง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันเน้นสบายๆหลวมนิดนึง ไม่ได้บีบเท่าพวก ทรงเต็มใบอะไรอย่างนั้นนะเอออันนั้นมันจะ fitting ดีกว่ามันจะให้ feeling ที่กระชับกว่าในความเร็วสูงนะ อันนี้มันเหมาะสำหรับใช้งานทุกวันอย่างที่ผมบอกนะแต่ถ้าใครเอาไปใช้กับ คันใหญ่ก็ได้อยู่นะหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสามเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบนี่คือเริ่มส่ายแล้วส่ายแบบ เริ่มรู้สึกว่ามันส่าย ส่วนบลูทูธนะครับก็ หนึ่งร้อยสี่สิบยังได้ยินเพลงอยู่นะขนาดผมเปิดบลูทูธไม่ได้เสียงดังที่สุดเออยังเพิ่มระดับเสียงได้อีกก็ยังได้ยินเพลงอยู่แต่ลมก็เข้ามาเยอะแล้วนะหนึ่งร้อยสี่สิบอะ ลมมันจะเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งร้อยอะแต่มันจะเริ่มกวนใจกวนเสียงหูแบบ กวนหูก็ตอนหนึ่งร้อยยี่สิบอะนะที่ลมเข้ามาแล้วมันรู้สึกได้ยินเสียงฟรีๆคือส่วนใหญ่ลมมันจะเข้ามาใต้คางหมดเลยนะหมวกประเภทนี้เพราะว่ามันเป็นช่องใหญ่ไงใต้คาง แต่ชิวนี้มันก็ ทำมาค่อนข้างจะยาวนะคือปิดแล้วลึกอะ ปกติหมวกบางใบเนี่ยมันจะตัดชิวที่ตรงเนี้ยทุกคนตรงที่นิ้วชี้ผมเนี่ย เออแต่ว่าใบนี้มันเป็นแบบทรงเจ็ตอะนะมันจะ ยาวลงมาอีกปิดบริเวณคอบริเวณคางได้นิดหน่อย ก็ feeling ประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อไปคงเอาไปใช้กับรถซื้อแกงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ถ้าจะขับพวกทรงสปอร์ตอะไรก็ต้องไปซื้อหมวกเต็มใบให้มันเหมาะกับการใช้งานนะนะ ใบนี้ใช้ได้นะสำหรับคนที่ อยากใช้หมวกใบเดียวขับทั้ง รถเล็กแล้วก็รถใหญ่แต่ว่าความเร็วไม่สูงถ้าออกทริปเนี่ยแนะนำว่าใส่เต็มใบ อันนี้เหมาะสำหรับการใช้งานประจำวันมากกว่า ประมาณนี้นะสำหรับ feeling การใช้งานต่อไปก็ ของที่แถมมาให้นะ ของที่แถมมาให้ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่มันมีสิ่งที่ผมประทับใจอยู่ แถม ผ้าเขาเรียกอะไร ถุงใส่หมวกเออแถมถุงใส่หมวกมาให้ เป็น NHK นี่เขียนอย่างนี้เลยฮะสกรีน feeling ดีนะ เป็น ถุงใส่หมวกที่ ผมว่าสัมผัสมันดีเนื้อมันดูหนานุ่มดีเวลาจับเนี่ย touching มันดีนะ เพราะว่าบางแบรนด์ที่ผมซื้อมาบางใบ สามพัน สี่พัน feeling ถุงใส่หมวกมันยังดู ราคาถูกเลย แล้วก็มาเป็นเชือกสีแดงอย่างนี้นะมันดูดีนะ เนี่ยดูดิ คือจากคนที่ไม่เคยดูยี่ห้อนี้นะไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษกลายเป็นว่าพอซื้อใบนี้ปุ๊บ ถูกใจเลย รู้สึกมันได้เปิดโลกนะ แล้วก็มีกล่องแถมมาให้นะครับ กล่องจะเป็นแบบ มินิมอลหน่อย สีจะแบบเป็นสีกระดาษ ภายในกล่อง ก็มีเดี๋ยวให้ดูดีกว่า เขาเรียกว่าอะไร มีห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลยบางแบรนด์ไม่ได้ดีขนาดนี้นะ เท่าที่ผมซื้อมา บางแบรนด์เขาไม่ได้ให้กันกระแทกมาดีขนาดนี้ นี่ เนี่ยใส่แบบเป็นโฟมฟองน้ำกันกระแทกมาให้นะหลายจุดอยู่เหมือนกัน ข้างในนี้ก็มีอีก เนี่ย คือกันกระแทกหมดเลยนะเขาแถมมาให้ตรงนี้ก็มีเนี่ย อันนี้บริเวณที่จะโดนบนหัวนะบนข้างบนของหมวก แถมมาให้หมดเลย ถือว่า เปิดโลกมากกับ NHK นะประทับใจมาก ไม่เสียดายที่ซื้อไป เออตอนแรกคาดคาดหวังแค่ลายสวยไงแต่สิ่งที่ได้มากลายเป็นว่าได้ ความประทับใจอย่างอื่นมาทั้งเรื่อง feeling แล้วก็ อะไรจุกจิกที่แบบเขาใส่ใจอะนะ ผมมองว่าอย่างนั้น ตอนแรกดู เค วาย ที ไว้นะตัวตัวใหม่ล่าสุดเลยที่มันมาแทน เอ็น เอฟ เจ อะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่ลายยังไม่สวยผมก็เลย รอว่าจะรอลายใหม่แต่พอมาเจอใบเนี้ย ลายเนี้ยเราถูกใจเกินก็เลยไม่ไหวละเลยกดซื้อมา ก็เลยมาอยู่ที่ผมตอนนี้ เท่าที่ทุกคนเห็นนะ โอเคงั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ใบนี้หรือว่าสนใจใบนี้อยากถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้นะ ใครใช้ใบนี้อยู่ มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานกันได้ระยะยาวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ ใครหาข้อมูลอยู่เขาจะได้ รับรู้กันนะอืมช่วยๆกัน โอเคไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ลาก่อน ดีมากดีมาก